นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชรีอันทิวรังอายาจทา สันติทัสตปรัชขะชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกรรมปะปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทะทังมิต ทะทังมิตตานิคันทติอิติ ณ บัดนี้ จักได้รับประทานวิสัชนา แสดงพระธรรมเทศนา ในทานกถา พรรณนาด้วยเรื่องการให้ เพื่อฉลองศรัทธาปสาทะ เพิ่มพูนบุญราศี เพื่อประดับปัญญาบารมีให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ที่ท่านสาธุชนได้มารวมกันณที่แห่งนี้ เพื่อสดับรับฟัง พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ตามในอุเทศภาษิต ที่นิขิตในเบื้องต้นว่า ทะทังมิตตานิ คันทติ แปลเป็นใจความไทยได้ว่า ผู้ให้ ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ คำว่าผู้ให้นั้นหมายถึง ผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี ผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันสิ่งของของตนให้แก่ผู้อื่น สละได้แม้สิ่งของที่เป็นของรักของหวงของตัวเอง ผู้ให้นั้นมีจิตใจที่เมตตา ด้วยต้องการบุญต้องการกุศล ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เมื่อเห็นผู้ตกทุกข์ได้ยากนั้น ผู้ให้ก็เข้าไปช่วยเหลือโดยทันทีทันใด คำว่าผู้ให้นั้นมีไมตรีจิตก่อผู้รับก็คือ ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รักแก่ผู้รับ และเป็นการผูกไมตรีจิตซึ่งกันและกัน และเป็นการสร้างความประทับใจให้แก่กันและกัน อย่างเช่นว่า อาตมาภาพมีสหธรรมิกผู้หนึ่ง ที่ได้มาร่วมโครงการนี้ โดยที่อาตมาภาพไม่ได้รู้จักท่านเลย แต่ท่าน ได้เอ็นดู ได้ให้ ในสิ่งที่อาตมาไม่เคยได้รับจากเพื่อนสหธรรมิกท่านอื่น ท่านเป็นห่วงในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของอาตมา ดูแลในเรื่องของยูกยา นำภัตตาหารมาให้ฉัน ซึ่งเป็นการผูกไมตรีจิตอย่างหนึ่ง หากจะกล่าวถึงการให้แล้วบุคคลที่เป็นตัวอย่างในการให้อย่างดี ท่านหลายๆท่านสาธุชนหลายๆท่าน อาจจะเห็นได้ว่า พ่อแม่เป็นตัวอย่างของการให้ที่ดีเลยทีเดียว เพราะเป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ทั้งความรักแก่บุตร เอ็นดูบุตรสงสารบุตร และการให้ในที่นี้เป็นการให้ที่บริสุทธิ์ ในทางพระพุทธศาสนานั้น ได้แบ่งเป็นการให้เป็นสองวิธีก็คือ อามิสทานก็คือการให้บริจาคสิ่งของ และธรรมทานก็คือการให้ธรรม ดังมีตัวอย่างในที่อรรถกถาบอกนะครับ อามิสทานเป็นการให้สิ่งของซึ่งมีมหากุศลมากมายหลายสถาน ธรรมทานก็เช่นเดียวกัน แต่จะต่างกันตรงที่ว่า อามิสทานนั้นเป็นการให้ โดยที่มีทรัพย์ที่มาจากการประกอบสัมมาอาชีพ ส่วนธรรมทานนั้นเป็นการให้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย และเป็นการให้ที่เป็นมหาทานที่ยิ่งใหญ่ ดังในอรรถกถาธรรมบทที่เคยกล่าวไว้ว่า แม้ทายกถวายจีวรมีค่า แก่พระพุทธเจ้า แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์หลายๆรูป ก็ไม่เท่ากับการอนุโมทนาธรรมคาถาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงสี่บาทพระคาถา จีวรนั้นมีค่าเพียงเศษส่วนสิบหก ของพระคาถาที่พระพุทธเจ้าอนุโมทนาคาถา แม้ทายกจะถวาย สูปะ กอบด้วยโภชนะอันประณีต ซึ่งก็คือข้าวและแกง เต็มบาตรพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์หลายๆรูป ก็ไม่เท่ากับ พระพุทธเจ้าอนุโมทนา เพียงสี่บาทพระคาถา ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการให้ที่เป็นธรรมทานนั้น ชนะการให้ทั้งปวง ดังสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะ ย่อมให้ย่อมชนะการให้ทั้งปวง เหมือนดังที่อาตมาภาพ ได้ไปร่วมโครงการพระนักเทศน์ ที่ได้รับฟังพระธรรมเทศนา จากพระคุณเจ้าที่ได้มาร่วมโครงการทั้งเจ็ดสิบสี่รูป ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่อาตมาภาพกล่าวมาจะเห็นได้ว่า หากเราได้ฟังธรรมซึ่งเป็นการให้ธรรมทานที่ยิ่งใหญ่แล้ว สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และธรรมอันนี้เป็นอริยทรัพย์ที่หาไม่ได้ที่ไหนเลย จิตที่เต็มไปด้วยการให้ ย่อมเต็มอิ่มมากกว่าจิตที่เป็นผู้รับ มือที่ยื่นออกไปให้ ย่อมแตกต่างโดยสิ้นเชิงจากมือของผู้ที่ออกไปรับ ดังคำกรที่บัณฑิตผู้หนึ่งพูดไว้ว่า ความบำเพ็ญซึ่งทานคือการให้ ท่านว่าไว้โบราณสามสถาน หนึ่งให้ของสองธรรมะชนะมาร อภัยทานที่สามงามเหลือเกิน เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ขออำนาจแห่งบุญกุศล คุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ บุญกุศลที่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ ขอจงมาเป็นเดชเดชะ เป็นตบะ เป็นพลวะปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ คุณสารสมบัติ สมปรารถนาทุกคนทุกท่าน รับประทานวิสัชนาแสดงพระธรรมเทศนา จึงพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธ
สาธุุ